หลังเรียนจบอยากได้งานที่วาดฝัน แต่รู้ทันจำต้องชอบงานที่ได้ ด้วยเงินงานงานหรือเงินใช่อื่นไกล ฉันเข้าใจจึงรักงานที่มีทำ หมั่นเก็บออมด้วยหวังมีช่วงเกษียณ หลังพากเพียรเวียนสู้งานทุกเช้าค่ำ ช่วงเวลาลดละวางงานประจำ แบบขำๆเลือกสร้างงานตามใจปอง แต่ก่อนนั้นต้องมีเงินออมพอใช้ 4 ปัจจัยฉันอยากเล่าบอกเพื่อนผอง 1 ให้คาดว่าคงชีพตามครรลอง กี่ปีทองอยู่ใช้จ่ายก่อนจากไป 2 เดือนละสักกี่บาทอยากจับจ่าย แทบวางวายกลายเป็นยอดออมก้อนใหญ่ 3 ยามนี้มีเงินเก็บสักเท่าไร เพื่อนำไปหักยอดออมที่คิดมา ถึงตอนนี้ได้ยอดออมแบบขั้นต่ำ เพราะไม่นำค่าเงินเฟ้อมารวมหนา แม้ดอกเบี้ยยอดเงินเก็บไม่คิดนา ลองสอหาสูตรเพิ่มเติมหากสนใจ จากยอดออมที่ได้มาเป็นตัวชี้ ว่าจากนี้การเก็บออมใช่เหลวไหล แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำทุกเดือนไป มากเท่าไร ดูกันต่อโดยเร็วไว 4 กี่ปีจึงเกษียณดังตั้งไว้ นำค่าไปหารยอดออมมือสั่นไหว ก็จะรู้แต่ละเดือนเผื่อเตรียมใจ มากเท่าใดที่ต้องออมเป็นประจำ สมมุติฉันยังเป็นหนุ่มวัย 20 อยากเกษียณ 55 แบบขำๆ 85 ค่อยวางวายคลายเคราะห์กรรม อย่าว่าอำมี 200,000 เงินเก็บไว้ อยากใช้จ่ายช่วงเกษียณเดือน 20,000 ยิ้มระรื่นควรต้องออมเดือนเท่าไหร่ ลองตอบหน่อยคงไม่ยากจนเกินไป หากเข้าใจควรออมที่ 20,000 บาท